สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือมาพบกับคุณครูตองในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุรอบตัวเรานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมบัติแล้วก็การดูดซับน้ำของวัสดุแล้วก็การใช้ประโยชน์เนี่ยมันคืออะไร มีวัสดุอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราบ้าง แล้วเราเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลย เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวอย่างของวัสดุที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ วัตถุต่างๆเนี่ยทำมาจากวัสดุหลายชนิดด้วยกันนะคะ บางชนิดทำมาจากธรรมชาติก็เช่นทำมาจากดินหินไม้ บางชนิดมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็เช่นพวกพลาสติกแก้วโลหะกระดาษต่างๆนะคะ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติบางประการที่เหมือนกัน แล้วก็มีบางชนิดที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของการดูดซับน้ำของวัสดุกันนะคะ สมบัติและการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ แล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์ ก่อนอื่นเลยเรามาดูการดูดซับน้ำของวัสดุ ก็หมายถึงปริมาณน้ำเนี่ยที่ถูกดูดซึมเข้าไปจนเต็มช่องว่างในเนื้อวัสดุนั่นเอง ทีนี้เรามาดูสมบัติของวัสดุกันนะคะ สมบัติของวัสดุนะก็จะมีอยู่ห้าอย่างด้วยกัน คือหนึ่งลักษณะของพื้นผิวของวัสดุนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เรียบหรือขรุขระ ยกตัวอย่างเช่น ตะกร้าหวายก็จะมีลักษณะขรุขระ โต๊ะไม้มีลักษณะเรียบ สอง น้ำหนักของวัสดุ บางชนิดมีน้ำหนักที่มาก วัสดุบางชนิดมีน้ำหนักเบานะคะ วัสดุที่มีน้ำหนักมากก็เช่นพวกโต๊ะหินต่างๆนะคะ วัสดุที่มีน้ำหนักเบาก็พวกเก้าอี้พลาสติกนะคะ ต่อไปค่ะ ความแข็ง ความแข็งของวัสดุนะคะ ก็มีความแข็งที่แตกต่างกัน เช่น ก้อนหินมีความแข็งมาก ผ้าเช็ดหน้ามีความนิ่ม ต่อมาค่ะ ในข้อที่สี่ คือความยืดหยุ่น วัสดุบางชนิดเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นมาก วัสดุบางชนิดไม่มีความยืดหยุ่นเลย เช่น แก้วน้ำ เมื่อเราทำแก้วน้ำร่วงลงพื้นนะคะ ก็จะแตกทันทีเลยนะคะ ส่วนวัสดุที่สามารถยืดหยุ่นได้ก็เช่นถุงเท้านะคะ เสื้อผ้าเสื้อยืดต่างๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือการซึมของน้ำนะคะ วัสดุบางชนิดสามารถซึมซับน้ำได้ดี และบางชนิดไม่สามารถซึมซับน้ำได้นะคะ ก็เช่นพลาสติกซึมน้ำซึมผ่านไม่ได้นะคะ กระดาษน้ำซึมผ่านได้นั่นเอง ทีนี้เราจะมาทำการทดลองนะคะ การทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบ ในแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ โดยคุณครูนะคะ จะนำวัสดุมา ห้า ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือมีแผ่นพลาสติก แผ่นกระดาษชำระ เศษผ้า แผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ แผ่นไม้ไอศครีมนะคะ เรานำวัสดุทั้ง ห้า ชนิดเนี่ยมาตัดให้มีขนาดที่เท่าๆกันนะคะ มีขนาดความยาวความกว้างเท่าๆกัน เสร็จแล้วเอามาจุ่มลงในจานที่ผสม น้ำ น้ำยา สีผสมอาหารสีแดงนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำวัสดุทั้งห้าชนิดเนี่ยเอามาจุ่มลงไป ใช้เวลาในการจุ่มนะคะ จุ่มลงไปใช้เวลา ห้า นาที สาม นาทีก็ได้อะเอาไว้ สาม นาที หลังจากจุ่มลงไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสังเกตนะคะว่าวัสดุชนิดใดบ้างที่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ แล้วก็เปียกมีสีซึมผ่านเข้าไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราจะมาตอบคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมก่อนนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำตอบคำตอบลงไปในช่องว่างเลยค่ะ คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้ก็คือ วัสดุชนิดใดที่สามารถดูดซับน้ำได้ ต่อมาข้อที่สองค่ะ ตัวแปรต้นของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เราจะเอามาทดลองนะคะ ในครั้งนี้มี ห้า อย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือชนิดของวัสดุ ต่อมาในข้อที่สามค่ะ ตัวแปรตามของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรตามก็คือผลที่ได้นะคะ หลังจากที่เรานำวัสดุไปวางทดลองจุ่มลงไปในสีผสมอาหาร ผลที่ได้ตามมาก็คือ ผลการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด ข้อที่สี่ ตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้คืออะไร ตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ขนาดของวัสดุที่เราเอาไปทดลองต้องมีขนาดเท่าเท่ากัน ระยะเวลานะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของสีผสมอาหารจะต้องมีความเข้มข้นเท่าเท่ากันนั่นเอง เด็กๆเขียนคำตอบตามคุณครูเลยนะคะ แล้วก็เขียนลงไปในช่องว่างให้สวยงามนะคะ และข้อที่ห้าค่ะ เราจะมาสรุปผลการทดลองกันนะคะ สรุปแล้วคือนักเรียนคิดว่าวัสดุชนิดใดที่ดูดซับน้ำสีผสมอาหารสีแดงได้นะคะ คำตอบก็คือมีแผ่นกระดาษชำระ แผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็เศษผ้านะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราสรุปผลการทดลองได้แล้ว เราจะนำผลการทดลองที่ได้มาบันทึก เราจะนำผลการทดลองนะคะ มาบันทึกลงในตารางผลการทำกิจกรรมนะคะ โดยมีวัสดุของเราก็คือมี ห้า ชนิดด้วยกัน ไม้ไอศครีม พลาสติก กระดาษชำระ หนังสือพิมพ์ และก็เศษผ้า เราจะมาทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงไปในช่องนะคะ เพื่อแสดงผลการทดลองนะคะ ไม้ไอศครีม ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ พลาสติก ดูดซับน้ำไม่ได้ กระดาษชำระ ดูดซับน้ำได้ กระดาษหนังสือพิมพ์ ดูดซับน้ำได้ และเศษผ้า ดูดซับน้ำได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามหลังทำกิจกรรมกัน โดยให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง วัสดุชนิดใดที่สามารถดูดซับน้ำสีผสมอาหารสีแดงได้ จากการทดลองจะพบว่ามีวัสดุอยู่สามชนิดที่ดูดซับน้ำผสมสีผสมอาหารได้ นั่นก็คือแผ่นกระดาษชำระ แผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็เศษผ้านั่นเอง ถัดมาในข้อที่สองนะคะ เราจะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร โดยเลือกคำตอบที่กำหนดเขียนลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีข้อความก็คือ วัสดุ แต่ละชนิด มีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกันนะคะ ต่อมาค่ะในข้อที่สาม เพราะเหตุใดจึงใช้ผ้าทำผ้าเช็ดตัว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ผ้าดูดซับน้ำได้มากนะคะ ข้อที่สี่ เพราะเหตุใดจึงใช้พลาสติกทำร่ม ก็เพราะว่าพลาสติกไม่ดูดซับน้ำนั่นเอง และข้อที่ห้านะคะ นักเรียนทำน้ำหกลงบนพื้นบ้าน นักเรียนจะเลือกปฏิบัติอย่างไรถึงจะเหมาะสม ประหยัดแล้วก็ปลอดภัย เมื่อเราทำน้ำหกลงพื้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือใช้ผ้าซับน้ำที่หกลงบนพื้นนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนั่นเอง
หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำการทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูนะคะ ในไลน์ส่งงานที่คุณครูได้แปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ